เย ธัมมา เหตุปปภวา เตสัง เหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธ จะ เอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
เส้นทางการคมนาคมสมัยนั้น ถนนหนทางยังไม่สะดวก ต้องเดินป่าฝ่าดง ลัดเลาะเทือกเขาภูพาน จนกระทั่งถึงบ้านหนองผือตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ได้เข้าพำนักที่เสนาสนะที่พระสงฆ์และคณะศรัทธาจัดถวาย
กุฏินี้คือเป็นกุฏิ ที่ท่านพระอาจารย์มั่น อยู่ที่วัดป่าวัดหนองผืออยู่จนตลอดสี่สี่พรรษา
บ้านหนองผือ ตั้งอยู่ในหุบเขาที่กว้างพอสมควร เป็นสถานเหมาะแก่การทำความเพียร เพราะห่างไกลจากเส้นทางคมนาคม สมบูรณ์ด้วยแมกไม้ป่าเขาอันวิเวก สมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นพำนักณสำนักบ้านหนองผือ จะมีพระธุดงค์ทยอยกันเข้าออกไม่ค่อยขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าแล้ง ทั้งออกมาจากป่า ลงมาจากเขาเพื่อมาฟังการอบรม และที่ออกไปแสวงวิเวกในป่าเขาเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม พระภิกษุสามเณรและประชาชนจากภูมิภาคต่างๆทั้งไกลและใกล้ ต่างดั้นด้นเดินทางมากราบเยี่ยมและฟังโอวาทจากท่านมิได้ขาดเช่นกัน วัดหนองผือนาใน ช่วงที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระพำนักจำพรรษาอยู่ จึงเป็นจุดศูนย์กลางแห่งพระธุดงคกรรมฐาน มีพระกรรมฐานมาพำนักเพื่อรับการอบรมศึกษาปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ดังปรากฏกุฏิเสนาสนะของพระเถระสำคัญที่เคยมาพำนัก อาทิ ท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์วันอุตโม วัดป่าอภัยดำรงธรรมสกลนคร ท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ วัดดอยธรรมเจดีย์สกลนคร ท่านพระอาจารย์หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้งเมืองเลย ท่านพระอาจารย์ล่าเขมปัตโตมุกดาหาร พระอาจารย์บุญเพ็งเขมาภิรโต วัดถ้ำกลองเพลอุดรธานี ท่านพระอาจารย์วิริยังสิรินทโร วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร ท่านพระอาจารย์มั่น พำนักอยู่ที่วัดหนองผือด้วยความผาสุก พระธุดงคกรรมฐานที่ไปอาศัยร่มเงาท่าน ก็ปรากฏว่าได้กำลังจิตกำลังใจกันมาก ต่างตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตน มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยามเช้า พระกรรมฐานจะออกบิณฑบาตเดินเป็นแถวเป็นแนว ท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นของชนบท คณะศรัทธาจะเรียงรายรอใส่บาตร เมื่อพระคุณเจ้ามาถึง ชาวบ้านจะทำบุญใส่บาตรด้วยอาการสำรวมระวัง ชาวบ้านจะใส่เฉพาะข้าว ซึ่งส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียว ส่วนอาหารคาวหวานนั้น ชาวบ้านจะนำมารวมกันใส่ภาชนะปิ่นโต และหาบบ้างหิ้วบ้างไปถวายพระที่วัด ภาพที่ปรากฏนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ชาวบ้านหนองผือนาในรักษาไว้ตราบเท่าทุกวันนี้
ท่านบอกว่า อันนั่งใจสู้ลงมาพญาดอกให้คนแก่เขามา มันเรียกหลาย ไม่ยิ่งมันเรียกหลายท่านพูดอย่างนี้ ฉันก็เลยบางทีมันไม่มีคนมาบางที มันกับข้าวหลายก็ต้องลงมามาส่ง
ได้รับความโอวาทของเพื่อนกันหลาย ครั้งหลายคราว กับหลวงปู่มั่นเนี่ย ผมก็เที่ยวลงไปลงมาอยู่เสมอ เวลาเป็นบุญเป็นทานก็ลงมาฟังเทศของเพื่อนฟังโอวาทของเพื่อนน่ะ เวลาเป็นบุญเป็นทานก็ลงมา กับพุทธเพิ่นอยู่ตัวนั้น ตรงนั้นพุทธต่ำ แปดสิบแปดพ่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดมันแปดสิบเจ็ดหมดเหรอ ผมก็ยังลงมาได้ มันมาเนี่ย
ท่านเดินบิณฑบาตไปพวกเด็กๆอย่างพวกผมนี่นั่งประนมมือ ตอนนั้นเด็กทุกคนนั่งประนมมือและนี่เวลาท่านลุกไปนี่ ได้ไปหยิบเอารอยเท้าของท่านที่ท่านเหยียบดินให้อยู่ไปโรยใส่หัว ที่เป็นเด็กอยู่ตอนนั้น รูป ที่รอยรอยตีนของท่านฝ่าเท้าของท่านเนี่ยเป็นรอยคล้ายๆกับกงจักร ได้ได้ล้อเล่นกันอยู่แล้วเอาดินนั้นไปโรยใส่หัวกันเล่นอยู่ในช่วงนั้น
กลับจากบิณฑบาตแล้ว พระภิกษุสามเณรทั้งหมด จะมารวมกันที่ศาลาโรงฉัน นั่งเรียงกันตามลำดับพรรษา มีพระตุเทพที่สงฆ์ตั้งไว้เป็นผู้จัดแจกอาหาร โดยมีชาวบ้านมาช่วยกันปรนนิบัติพระคุณเจ้าด้วยความเคารพ ศาลาโรงฉันแห่งนี้เป็นหลังเดิมครั้งสมัยหลวงปู่มั่น ที่ทางวัดและชาวบ้านได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ได้ขึ้นไปอยู่กุฏิหลังใหม่แล้วท่านก็คงจะได้ อยู่ทำความภาคเพียรตามอัธยาศัยของท่าน ตั้งแต่นั้นมา พระเณร ที่ เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านก็ได้เดินทางเข้ามามากหน้าหลายองค์เหมือนกันที่เข้ามาในสถานที่นี้ เพราะว่า สมัยนั้นชาวบ้านหนองผือก็คงจะ มีความคิด เห็นผิดปกติเหมือนกันเพราะว่าแต่การก่อนนั้น ไม่เคยเห็นพระเณรเข้ามามากทีนี้ เมื่อเห็นพระเณรเข้ามามาก หลายองค์ก็คิดคงจะคิดแปลกใจบ้างนะ ทีนี้เมื่อเห็นพระมาหลาย ที่หลายทางก็ทำให้ชาวบ้านหนองผือนี้ก็ลงมาอุปถากปฏิบัติพระกรรมฐานสมัยนั้น แต่ความจริงหลวงปู่มั่นตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง ท่านก็ไม่ได้สั่งสอนญาติโยมเท่าไหร่นัก เพราะญาติโยมนั้นคงจะ ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ ตอนหลังมาก็เลยรู้จักว่าเป็นหลวงปู่มั่นที่ ท่านได้ มีลูกศิษย์ลูกหา มากมาย
วัดป่าหนองผือเป็นสถานที่สงัด การภิกขาจารก็ไม่ไกลนัก ชาวบ้านมีศรัทธาดีมาก ท่านพระอาจารย์มั่นพำนักที่วัดป่าแห่งนี้เป็นเวลาถึงห้าปี
ท่านสอนนะ สอนตั้งแต่แรก ตั้งแต่พระไตรสรณคมสามประการ ท่านว่าอย่างนี้ท่านเทศว่าอย่างนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าผู้ใดอยู่ในนี้ ปฏิบัติรักษาอยู่ในนี้ อยู่ในพุทธังธัมมังสังฆังสรณัง ในโลกนี้ท่านว่าไม่มีอะไร อะไรปานว่านี่นะ
ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านเป็นผู้เทิดทูนศาสนธรรมไว้อย่างสูง ทั้งทางปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุดงควัตรสิบสามข้อ ที่ปรากฏเด่นจนเกิดความสนใจปฏิบัติกัน ในวงพระธุดงค์ทั้งหลายสมัยต่อมา ก็เพราะท่านพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่น เป็นผู้พาดำเนินอย่างเอาจริงตลอดมาในภาคอีสาน ธุดงควัตร จึงเป็นธรรมะที่จำเป็นสำหรับผู้มุ่งชำระกิเลสทุกประเภทภายในใจ ให้สิ้นไป วันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราตรีนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านเริ่มเทศน์ตั้งแต่เวลาสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืน รวมสี่ชั่วโมง ท่านพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนได้บันทึกไว้ว่า อำนาจธรรมที่ท่านแสดงในครั้งนั้น เป็นความอัศจรรย์ประจักษ์ใจของพระธุดงค์ ที่มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมากโดยทั่วกัน ประหนึ่งโลกธาตุดับสนิท ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ปรากฏแต่กระแสธรรมท่านแผ่ครอบไปหมด ทั่วไตรโลกธาตุ ลำดับต่อไป ท่านแสดงสมาธิ ปัญญา ตลอดวิมุตติหลุดพ้นอย่างเต็มภูมิ และเปิดเผย ตอนสุดท้ายแห่งการแสดงธรรม ท่านพูดทำนองที่พูดที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ว่า การนี้เทศซ้ำเท่า ต่อไป จะไม่ได้เทศทำนองนี้อีก ช่วงหน้าแล้งเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสี่ เป็นวันที่สังขารท่านพระอาจารย์มั่น เริ่มแสดงอาการไม่สนิท ที่จะครองขันต่อไป